คาบ้านคาเบ้าครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับในค่ำคืนที่ผ่านมาครับต้องกราบขออภัยสำหรับ FC หน้าช่องทุกท่านกันก่อนเลยแล้วกันครับสำหรับผลงานหน้าช่องช่วงนี้นะส่วนได้ส่วนแล้วกันนะแต่ก็วิเคราะห์ตามเนื้อผ้าเลยนะสำหรับพี่ๆ FC ทุกท่านนะส่วนวันนี้แล้วกันครับสำหรับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลครับในค่ำคืน Monday Night ครับก็ยังมีโปรแกรมการแข่งขันลีกหลักที่น่าสนใจครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับกัลโช่เซเรียอาอิตาลีและลาลิกาสเปนนั่นเองนะที่ยังทำการแข่งขันกันอยู่รวมถึงวันนี้ครับเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะน่าสนใจมากฟุตบอลนอกกระแสนะไว้ใจผมได้ครับ Monday Night วันนี้เดี๋ยวทบต้นทบดอกให้ครับสำหรับคอบอลสายนักลงทุนทุกท่านนะส่วนพี่ๆท่านไหนละกันครับที่กำลังมองหาครอบครัวฟุตบอลครับสายนักลงทุนแบบนี้อยู่ง่ายๆเลยละกันครับสำหรับหลังบ้านที่มั่นคงนะครับการันตีแนวทางที่ชัดเจนนะครับเรารวมเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังครับอยู่ในภัตตาคารเดียวกันไม่ต้องห่วงครับในเรื่องของสถาบันด้านการเงิน มั่นคงและปลอดภัยอย่างแน่นอนครับพี่ๆท่านไหนที่สนใจแล้วกันครับอยากลองเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันสำหรับช่องทาง TikTok นะครับก็ปัดขวาไปที่หน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์ครับจะมีคำอธิบายอยู่อ่านเข้าใจครับแล้วก็นะสกิดมาได้เลยนะจะเป็นภาษาอังกฤษ นะครับก็สกิดมาได้เลยนะส่วนทางด้านของนะบ้านหลังคาสีแดงนะใต้คลิปวิดีโอนะคลิกกันเข้ามาได้เลยนะผมจะวางลิงก์ทางเข้าไว้ให้นะส่วนค่ำคืนวันนี้ครับขอแก้มือกันหน่อยแล้วกันครับสำหรับ Monday Night แบบนี้ครับเดี๋ยวจัดให้แบบเต็มระบบทบต้นทบดอกครับค่ำคืนวันนี้ครับเราไปดูคู่แรกกันก่อนเลยแล้วกันครับขอหยิบยกในศึกทางด้านของ The Championship อังกฤษนะเราเดินทางไปที่สนามเทิร์ฟมัวร์เลยแล้วกันครับในถิ่นของรองจ่าฝูงอย่างเบิร์นลี่นั่นเองนะที่จะเปิดสนามเทิร์ฟมัวร์รับการมาเยือนของทางด้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดหรือเชฟยูนั่นเองอันดับที่ 3 ของลีกนะสถานการณ์ณตอนนี้นะค่อนข้างที่จะต้องการ 3 แต้มด้วยกันทั้งคู่นะสำหรับเบิร์นลี่ครับต้องการที่จะคว้าโควต้า นะเลื่อนชั้นอัตโนมัตินะไปในศึกเดอะแชมเปี้ยนไปในศึกทางด้านของพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับขออภัยนะเหมือนกับทางด้านของเชฟยูเลยนะตอนนี้เนี่ยพวกเขาห่างกันอยู่ 5 คะแนนนะครับสำหรับผลงานและก็ภาษีวันนี้เบิร์นลี่อาจจะดูดีกว่าครับแล้วก็ผลงานภาพรวมนะสำหรับทางด้านของเจ้าถิ่นเบิร์นลี่ภายใต้การคุมทีมของปาร์เกอร์สกอตปาร์เกอร์นั่นเองนะก็ถือว่าผลงานในช่วงหลังที่ผ่านมาดีมากๆครับสำหรับเบิร์นลี่นะสำหรับ 10 นัดหลังสุดที่ผ่านมานะในลีกพวกเขาไร้พ่ายเลยนะก็ถือว่าเกมล่าสุดสามารถอัดวัตฟอร์ดมา 2-1 แล้วก็เกมในบ้านนะสามารถอัดทางด้านของนอริชซิตี้ครับมาถึง 2 ประตูต่อ1นะครับเก็บมาทั้งหมด 6 คะแนนเต็มจาก 2 นัดที่ผ่านมานะแต่ก็ต้องบอกเลยครับว่าวันนี้ในเรื่องของแกนหลักมีนักเตะบาดเจ็บนะบางตำแหน่ง นะสำหรับเจ้าถิ่นเบิร์นลี่ส่วนที่เหลือเนี่ยพร้อมลงสนามเต็มระบบครับมาในระบบ 4-2-3-1 นะตัวหลักก็จะเป็นทางด้านของฮันนี่บานครับเมบลี่นะใจดอนแอนโทนีนะแล้วก็ดาวมาคัตเอสเวิร์ดนั่นเองนะที่ลงเป็น 3 ประสานแนวรุกครับจะพบกันทางด้านทีมผู้มาเยือนครับอย่างด้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดหรือว่าเชฟยูอันดับ 3 ของลีกนั่นเองครับสถานการณ์ตอนนี้ครับจาก 43 นัดที่ผ่านมานะครับก็ตามหลังเบิร์นลี่กับทางด้านของลีดยูไนเต็ดครับอยู่ทั้งหมด 5 คะแนนนั่นเองนะเส้นทางนะครับการคว้าโควต้านะครับขึ้นเลื่อนชั้นอัตโนมัติเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเปิดกว้างนะแต่ก็มีเปอร์เซ็นต์น้อยมากนะสำหรับทางด้านของเชฟยูครับแต่ถ้าวันนี้เขาสามารถบุกไปอัดเบิร์นลี่ได้ถึงถิ่นนะครับก็จะกลับมานะครับมีโอกาสนะครับแบบเต็มรูปแบบจากโปรแกรมการแข่งขันที่เหลืออยู่นั่นเองนะวันนี้ครับตัวหลักสำหรับทางด้านของนะทีมผู้มาเยือนอย่างเชฟยูครับก็ถือว่ามาในระบบ 4-4-1 นะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของรีอานบูสเตอร์นะครับทางด้านของไทลีแคมเบลนั่นเองที่คอยปั้นเกมลงเป็นแกนหลักครับในค่ำคืนวันนี้นั่นเองนะส่วนคู่นี้ครับสถิติการเจอกันล่าสุดครับในเกมนัดแรกปรากฏว่าเป็นเบิร์นลี่ครับที่สามารถบุกไปอัดในด้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับไปได้ถึง2ประตูต่อ0ครับตัวตึงฟุตบอลครับในค่ำคืนวันนี้นะต้องบอกเลยครับว่ากระแสต่างประเทศทุกๆสำนัก นะหยิบยกให้กับทางด้านเจ้าถิ่นครับในการลงทุนครับเบิร์นลี่วันนี้จะต้องการันตี1ประตูเท่านั้นครับและห้ามแพ้และเสมอเด็ดขาดครับสำหรับเจ้าถิ่นอย่างเบิร์นลี่นะผมบอกเลยครับสำหรับพี่ๆสายนักลงทุนทุกท่านนะเบิร์นลี่นะทุกคนรู้อยู่แล้วนะว่าในเรื่องของเกมรับเหนียวแน่นมากๆแล้วก็เกมในบ้านเนี่ยนรกทีมเยือนนะถ้าย้อนกลับไปนะตลอดนะเอาแค่5เกมการแข่งขันที่ผ่านมารวมทุกรายการเป็นการชนะ4เสมอ1นะบวกกับทางด้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะ2เกมเยือนที่ผ่านมาครับพวกเขาแพ้รวดเลยนะแต่ถึงอย่างไรก็ตามครับศักดิ์ศรีค้ำคอเกมนี้ครับผมจะวัดใจไปแค่แผลเดียวพอสำหรับทางด้านของเบิร์นลี่กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับค่ำคืนวันนี้ต้องการ3คะแนนด้วยกันทั้งคู่ครับวัดใจครับตัวตึงฟุตบอลครับประจำค่ำคืนวันนี้กระแสต่างประเทศไหลเอียงทางด้านของการทำประตูรวมครับสูงสูงก็ไวครับเบิร์นลี่กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดค่ำคืนวันนี้ครับจะการันตี3ประตูรวมมีให้เห็นอย่างแน่นอนครับและนี่ก็คือตัวตึงฟุตบอลครับประจำหน้าช่องประจำค่ำคืนวันนี้ครับสำหรับพี่ๆสายนักลงทุนทุกท่านส่วนพี่ด้านไหนละกันครับที่จะไปเติบโตนะครับในภัตตาคารนะครับวันนี้ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลนอกกระแสตัวเน้นแล้วก็ทางด้านชุดโครงการอัลบั้ม ในภัตตาคารของเรานะครับยินดีดูแลให้บริการแน่นอนและก็ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นการันตีเลยนะครับเรื่องหลังบ้านมั่นคงปลอดภัยนะครับแล้วก็ในเรื่องของแนวทางชัดเจนอย่างแน่นอนนะส่วนวันนี้ครับไลฟ์สดเวลา 18 นาฬิกาเจอกันที่ TikTok นะครับช่องโอมตัวตึงฟุตบอลวงเล็บช่องไลน์นั่นเองครับส่วนค่ำคืนวันนี้ก็ขอให้ท่านโชคดีมีความสุขกับการเชียร์ฟุตบอลครับและเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับในตัวตึงฟุตบอลบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้สวัสดีครับ